สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดประสาทโสพลหรือบางกรูด ตำบลท่าพลับอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับคลิปนี้เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้เลยนะครับทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดประสาทโสพล แล้วก็จะพาทุกท่านไปนมัสการกราบไหว้ หลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่ที่สุดนะครับงดงามมากเลยนะครับสำหรับที่นี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้เราไปกันเลยดีกว่านะครับ ขณะนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับ งดงามที่สุดเลยนะครับที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำบางปะกงแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมที่บริเวณ ด้านหน้าฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตักองค์หลวงพ่อพุทธโสธรวัดประสาทโสพลกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้เป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรนี้นะครับใหญ่มากเลยนะครับ ท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็ติดตามกันมาเลยนะครับ ที่วัดประสาทโสพลตำบลท่าพลับ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดประสาทโสพลนะครับก็ มาร่วมปิดทองหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนราวบันไดทางขึ้นไปชั้นบนของหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็เป็นรูปมังกรนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งทอดหางขึ้นไปชั้นบนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระโพธิสัตว์กวนอิมกันแล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมา สักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกับพระโพธิสัตว์ได้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ วิหารพระแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยือนนะครับ มาเที่ยวทำบุญที่วัดประสาทโสภณแห่งนี้นะครับ ท่านมาแล้วท่านก็จะได้รับบุญเต็มๆเลยนะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมนะครับ มาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นการสร้างเสริมวัดวาอาราม และเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด และบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ ในขณะนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าของหมออาชีวกโกมารภัจจ์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นหมอยาหมอประจำตัวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสมัยพุทธกาลนะครับ สำหรับช่วงนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไป สักการะบูชากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่เราก็มาชมภาพจิตรกรรมกันก่อนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณพระราหูแล้วนะครับ งดงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่บนหอพระชั้นสูงสุดแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือมีระฆังเรียงรายนะครับ โดยรอบบริเวณชั้นบนสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปสักการะบูชากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมธรรมชาติด้านล่างกันด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าในขณะนี้ก็คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่เห็นด้านหน้าออกไปไกลลิบเลยนั่นก็คือตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับ แล้วที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณรอบๆที่อยู่บริเวณวัดประสาทโสภณนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งหันหน้าไปทางแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่แหละครับหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชั้นบนกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่บนหอสูงสุดนะครับ ซึ่งเป็นพระปางสมาธินะครับ งดงามมากที่สุดเลยนะครับ หรือจะเรียกชื่อเต็มๆก็ได้นะครับ สมเด็จพระพุทธเกศอุดมนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ ขอให้ท่านชมเป็นพุทธบูชานะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางติดตามกันมาเลยนะครับ ที่วัดประสาทโสภณนะครับ อำเภอบ้านโพฉะเชิงเทรานี้นะครับ สำหรับหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธเกศอุดมนี้ก็นั่งบนฐานดอกบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สำหรับช่วงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็ต้องขออำลาพาจากกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ ก็อย่าลืมนะครับท่านที่ชมจนจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับจะขอขอบคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้เราคงต้องอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับสวัสดีครับ